สวัสดีจ้าทุกๆคน ป้านกมาอีกแล้วจ้ะพามาดูป่าแถวบ้านเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่กลับมาจากบ้านซัมเมอร์ป้านกก็เพิ่งจะได้เขามีโอกาสได้เข้าป่าจ้ะ นี่ป้านกเจอเห็ดแล้วหนึ่งดอกเห็ดผึ่งจ้ะ นี่ มันเพิ่งขึ้นพี่น้องเถอะเนี่ย นั่น ปาดดอกหน่อยนี่ อือ ดอกนี้จ้ะ แถวนี้ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเด้อ จะได้ไหมนอกจากเนาะ ป้านกเดินมาเจอเห็ดแครอทจ้ะนี่ อืมได้ไหม ป้านกจะลองดู บานบานแล้วจ้ะ อือหือนั่น สองดอกติดกัน นี่ดอกน้อยมันจ้ะ นี่ อุ้ย ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวป้านกเอาไปก่อนเดี๋ยวจะเด้อเดี๋ยวจะปาดดูที่หลังจ้ะ นู้นดอกนึงน่าจะไปแล้ว แครอทจ้ะ ดอกเดินมาเจอบวกหมูจ้ะแต่ว่าเห็นเห็ดแครอทตรงนี้ป้านกจะเก็บ ดอกคือยังงาม นะจ๊ะ ปาด ได้ไหมโอ้ยเชิงนิ่ม นะ แต่ว่าเดี๋ยวป้านกลองดู บานพะเวอร์พะเวงมัดเนาะเอาจะเนาะนี่นะ ได้นะจะได้อยู่บางดอก เดี๋ยวป้านกลองเอาไปก่อนจ้ะ นี่จ้ะป้านกเจออีกหนึ่งดอกเห็ดผึ่งแต่ว่าเชิงบานแล้ว ได้ไหมได้ไหม โอ้ยดูสิ นึกว่าแต่มันจะมีนี้จ้ะ นี่ โอ้ยน่ะ ได้อยู่จ้ะน่ะ ดอกงาม โอ้ เจอเห็ดนี่จ้ะนี่หัวส้ม ดอกน้อยแต่ว่าเชิงบาน นี่ โอ้ได้อยู่ กินได้คือเก่าจ้ะเนี่ย
Ui, ui, ui. <laughs> My hand. <laughs>
ลุงอ้วนไม่เห็นน่ะเลยเห็นเห็ดจ้ะ ลุงอ้วนบอกป้านกบอกนะนะเลยเห็นเห็ดเลยเห็นเห็ดลุงอ้วนบอกไหนไหน
Ui.
โอ้ยดอกงามจ้ะน่ะ
Ui, ui, ui.
ได้ไหมได้ไหม
Ui, สวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดินยากจ้ะ อุ้ยอุ้ยดอกงาม น้องนึกว่ามันจะไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ะ โอ้ย ร้อยไหลกิดกัดกัดมัน
Ui.
ฮะ อาจ้ะแวงแต่ว่า ฝั่งนี้ยังแข็งอยู่จ้ะ อืม ดอกงามเด้อ
Här.
นี่จ้ะ เดินมาเจอดอกกระจิตลิดอีกแล้ว พี่น้องนะ ฮะ
Mm.
น่ะ
Oh.
โอ้ย มันกำลังขึ้นเด้อจะเด้อฝั่งนี้
Ui.
ดอกงามคัน น่ะ นี่รอยมันจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยขาวๆเดี๋ยว คอยวันนี้เขาว่าฝนจะตกจ้ะ ดูซิมีอีกไหม นะจ๊ะสภาพป่าเดินยากพี่น้อง เดินยากยากจ้ะ อืม เฮ้อจ้ะ เห็ดแครอทพี่น้อง ดูสิ ได้ไหมอันนั้นไม่น่าจะได้แล้วจ้ะแต่ว่าอันนี้นะ เราจะดู โอ้โหอุ้ยทากนะจ้ะทากหน่อย ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวเอาไปก่อนเดี๋ยวจะเด้อ ถ้ายังไงค่อยว่ากันนะจ๊ะเนาะ
นี่ นี่นี่สีขาวนะ
อืม
เห็ด
เนี่ย
เห็ด växa มามา
เห็ดมันอะไรมันจะขึ้นสีขาวๆเนี่ยจะเต็มเลย
มาอืมอันนี้ด้วยมา
หวังว่ามันจะเป็นเห็ดผึ่งนะปนกว่ะ แบบใยขาวๆอ่ะ เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆจ้ะ เจอแครอทอีกหนึ่งดอกจ้ะโอ้มองละดอกสองดอกจ้ะ นี่ ได้ไหมดอกนี้ก็เชิงคือคือคันนี่จ้ะ ติดดินอุดๆเลย เจอเห็ดไข่จ้ะนี่ ได้ไหม วันวันนี้ปนกจะเก็บเห็ดหลายๆอย่างจ้ะนี่ ดอกมัน สีเขียว โอ้น่าจะได้อยู่จ้ะ มือปนกติดเห็ดแครอท ปนกเดินมาเจออีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ่งกำลังขึ้นเนี่ยดอกนี้ โอ้โห มันเพิ่งขึ้นใหม่จ้ะ น่ะ นี่โอ้ดอกงาม โอ้ย มันก็มันจะไม่มีจ้ะนกก็ร้องเสียงมาดู เนี่ยสภาพป่าเดินยาก มันจะเนาะ จ้ะ เจออีกหนึ่งดอกกำลังโผล่ นี่ น้องนะ ปาดดอกอ้วนตุกปุกเลยจ้ะ น่ะ
อ้วน
โอ้อ้วนน่ะ <laughs> รอยตรงนู้นรอยขึ้นดอกอย่างใหญ่ๆแต่ว่ารอย รอยสัตว์มันกินแล้วนี่นี่ปนใจดูจ้ะ โอ้ยนี่อีกดอกนึงนี่อ้วนนี่กำลังโผล่อีก
Var fanns det en till?
อ๋อฮะ นี่อีกดอกนึงจ้ะ นะ
Mm.
กำลังขึ้นเหมือนกันจ้ะ ปาด นั่นโอ้ยกระเด็น น่ะ สองดอกได้ตรงนี้ นี่นี่นี่ที่เป็นลูกใหญ่ดูเนี่ยรอยสัตว์มันกินจ้ะ อาจจะเป็นกระรอกหรืออะไรสักอย่างนี่รอยดอกมันงามงามจ้ะน่ะ นี่ขามัน เนี่ย นี่จ้ะ รอยขามันใหญ่ๆรอยสัตว์อะไรไม่รู้เอาไปกิน ไว้นี่แหละจ้ะ อ้าปาติโทเฮ็ดขึ้นเลยจ้ะแถวนี้ เดินมาปนกเจออีกดอกนึงจ้ะแต่ว่า เป็นแนวนี้พี่น้องโอ้ยไปหมดแล้วปนกว่า นี่จ้ะ อ่า ไฟแตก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  โอ้ย ขันโอ้ย แน่ ทนเลยจ้ะ นะ โอ้โห รอยสัตว์มันกินจ้ะ คนมาแล้วสัตว์กินอย่างเร็วเลย โอ้เสียดายนะจ๊ะเนี่ย ป้านกว่าป้านกเจอเห็ดแครอทจ้ะนี่นะ ดอกมัน นี่อุ้ยดอกอ่อนจ้ะ อันนี้ก็ใช่สองดอกนี่ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ดอกอ่อนมันจ้ะ นี่ สามดอกตรงนี้ นกว่าป้านกเจอเห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะนี่ ปาดโอ้โห สภาพอีกแล้วจ้ะ <laughs> พุนพุน เมื่อกี้ตอนป้านกเดินลงจะเดินลงไปเนาะป้านกเห็นนั่นนี่จ้ะ ข้างทางอุ้ยนี่ไงอีกดอกนึงใช่ไหมนี่นี่อ้วน นี่นี่นี่
Jaha.
มันกำลังขึ้นใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยจ้ะป้านกเห็นดอกนี่เนาะแต่ว่าไอตัวไอเนี่ยเนี่ย มันกินจ้ะ ป้านกก็เลยคิดว่าโอ้ยมันต้องมีเห็ดแน่ๆ ก็เลยลองลงไปดูจ้ะ นี่เดี๋ยวขุดดูนี่สิใช่ไหม นี่ นี่
Nej.
ไม่ใช่อันนี้จะเป็นเห็ดไอ้นั่นจ้ะ เห็ดตะหมากแต่ว่าสีมันจะ นี่ น้อยๆเกิดไกลกันจ้ะอุ้ยนี่อีก <laughs> เห็ดน้ำหมากคือกัน ดอกน้อยดอกนิดนึกว่าแต่เห็ดผึ้งจ้ะ ปีที่แล้วที่ป้านกก็น้องป้านกเก็บเนาะแถวเนี่ยเยอะๆอ่ะจ้ะ ป้านกเลยแล้วมาดูเนี่ยเจอดอกแรกจ้ะตรงนี้ ปาด ดอกงามพร้อมพี่น้องดูเถอะ โอ้ย อย่างงามจ้ะดอกนี่ เชิงนิ่ม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จกยากโอ้ยนิ่ม นะ โอ้ยแต่ว่ามันก็โอเคอยู่จ้ะ นะสภาพอากาศแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหาดูอีกก่อนจ้ะ หนูกำลังจะไปอีก เดินไปอีกมองนึงเนาะ เนี่ยจ้ะ เห็นแต่หัวมันพี่น้อง น่ะ อุ้ย ได้นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย มันนอนอยู่จ้ะตะแคงติดรากไม้ เดี๋ยวหนูเอาก็ อือหือ ได้ไหม ส่งเอายากจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ หักเลย แต่ว่าดอกอ่อนๆนะ ติดรากไม้จนจ้ะ อ่า ดอกอ่อน แต่ว่า เชิงพุนจ้ะ เห็ดมากอีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกงาม เป็นอดเก็บไม่ได้จ้ะนี่นี่อีกดอกเพอเวอร์ ได้ไหมดอกนี้ นั่น โอ้น่าจะได้อยู่จ้ะ รอยแหว่งหน่อยนึงเนาะ ป้านกเดินมาเจอเห็ดปะการังหนึ่งกอจ้ะนี่ นะกอใหญ่พอสมควร ตัวป้านกไม่เก็บหรอกจ้ะปล่อยมันไว้นี่แหละ นานๆจะเจอมันที่จ้ะเดี๋ยวนี้น่ะ ไม่ค่อยเจอมันแต่ก่อนน่ะเยอะๆสมัยก่อนเยอะแต่ว่าสมัยนี้ หายากจ้ะเพราะว่าเหมือนอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ ฝนมันแรงจ้ะ ดูสิมีเห็ดผึ้งไหมแถวนี้ จ้ะ สภาพป่าโอ้ยโพดโพ จะปนกได้เห็ดหลากหลายเนาะนี่ อันนี้เห็ดไอเดียวนะ ไอเห็ดแครอท เดี๋ยวตัดขาเห็ดผึ้งจ้ะ อันนี้เห็ดเกาลัด ปนกได้ดอก อือหือ โผดโพจะเน่า เอาไหมเนี่ย เห็ดผึ้งเกาลัด ดอกเดียวเติ้งเมือง อ๋อได้แค่นี้จ้ะ แล้วก็ตัด ขาเห็ดผึ้งเนาะ นี่นะจ๊ะดอกนี่โอ้โห แต่ว่ามันแข็งแข็งจ้ะ มันจะหลอกออก ตอนนี้เห็ดผึ้งไว้แล้วจ้ะแต่ว่าปลานี่นะป้านกว่ามันต้องขึ้นเพราะว่าตอนป้านกเก็บหลายๆอีกป่าหนึ่งน่ะ ป่านี่มันคนละ เขาเรียกอะไร คนละ ชนิดของป่าจ้ะ ป่านี่เขายังไม่ทันได้ลิดอ่ะมันไม่ขึ้นเลยตอนที่ป้านกเก็บเยอะๆตรงป่าแถวมอสน่ะ นี่ ได้เด้อจ้ะเด้อ ป่านี่มันไม่ขึ้นเลยจ้ะแต่ว่ามาครั้งเนี่ยป้านกว่ามันน่าจะขึ้นเพราะว่า ถ้าฝนตกแล้วก็ เพราะว่าอากาศมันร้อนเอาจ้ะ ป่าปกติป่าเนี่ยมันเยอะมากเห็ดผึ้งอ่ะ ป่าเดินยากอะจ้ะ ปีนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้จักดอกเลยนี่อันนี้ก็เน่า ลอยเป็นรู เนาะ รอยสัตว์มันแทะ ตัวมันขาวขาว เจอดอกกำลังโผล่เต็มเลยเนี่ย เป็นแบบนี้จ้ะ อืมอ่อน เดี๋ยวอีกสักสองวันเสาร์อาทิตย์อ่ะป้านกจะมาดูใหม่ คอยดูว่ามันจะขึ้นไหม ป้านกว่ามันต้องขึ้นพวกเนี่ย ดอกน้อยๆนิดๆนะจ๊ะ มันกำลังโผล่ ป้านกกลับมาจากบ้านหน่อยเมื่อวันอาทิตย์จ้ะ เมื่อวานก็ทำงานปกติเนาะแต่ไม่ได้ออกไปป่า วันนี้วันอังคารป้านกก็ลองออกมาดูจักนิด เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปอีก ไม่ได้มาป่าอีก เพราะว่าป้านกมีธุระพรุ่งนี้ไปหาหมอ ก็เลยมาวันนี้เดี๋ยว วันพฤหัสนู่นแหละจ้ะ ว่างอีกทีนึง หลังเลิกงาน นี่ ได้แค่ไม่กี่ดอกแต่ว่าก็ถือว่าสัญญาณที่ดี อืม อ่อนจนจ้ะ น่ะ ขาวจั๊วะ นี่ดอกนี้ด้วย นี่ เชิงนิ่มจ้ะแต่ว่าก็ได้ คือเก่า เชิงนิ่มนิดนึงแต่ว่ามันไม่เน่า นี่เน่าหน่อยหนึ่งจะว่าไปก็ไม่เน่าก็เน่าคือกัน ได้ไหม อ้าว ได้แค่นี้ละมั้งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เงียดเอาตะกี้นี่ ขาวจั๊วะ ร้อยหน่อยจ้ะ นี่ดอกนี้ นี่ จ้ะผลงานป้านกวันนี้โอ้โห <laughs> คอยดูคอยลุ้นก่อนแปะปลานี่ป้านกว่ามันตรงนี้ รออีกสักสองวันจ้ะวันนี้เขาบอกว่าฝนจะตกป้านกคอยลุ้นว่าฝนถ้าฝนตกมีแน่นอนจะเฮ็ด นี่